สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นพีบีให้ดูปืนก่อนนะครับนี่ก็รหัสเพื่อนผมโดรหัสมามาเล่นไม่มีอะไรมาก นี่ครับปืนครับ <laughs> ก่อน
อะไร
ดูปืนกู
กูชนะแล้ว
ดูปืนกูหันมาดูปืนกู
เฮ้ยรหัสเหรอ
รหัสเรียเกมของเบสร้อยสี่สิบเจ็ดวัน
หนา ปืนแถวนะ
ถ่ายเกม
ไหนว่าเชลแท็กมันอะ
แยกหมดแล้ว หมดนี่ มาเล่นด่านสไนด์นี่มามาก่อนมากินเร็ว
สร้างเลย
เจอไปสามสิบสี่ใช่ปะ
สามยี่สี่ เดี๋ยวกูสร้างเอง
ยี่สิบ นี่กูสร้างเองกูสร้างเอง
ด่านแบริ่งฮอนะเว้ย
เออ
เอาด่านเอามีเอามีดไว้ด้วยนะ
นี่ด่านเนี้ย เออเฮ้ยไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ไม่เอาช็อตกันโหมด นี่มันซุ้มยิงเนี่ยแบบนี้เทโรสนี่แหละเฟี้ยวดี มาตอนเข้ามาห้องที่อยู่เจ็ดสิบ ให้โลกมันสาธาร ไอเทมสับไวยังมีอยู่อีกเก้าวันด้วย โอเค
ห้องที่เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ล็อกด้วยเด็
มานี่ไม่อยู่ถึงกูนี่ แฟนผมก็ตอนนี้ผมเป็นอะไรวะ
เอาแล้วไปอยู่อะไรนะ
อ้าว
เชิญเด้
บีเจจะจะสูงอยู่ไหนวะนี่อ้าวสมาชิกทั่วไป ไอ้ก่อนเราสร้างห้องหน่อยห้องมันไกลไปวะ
ไอ้การกูไม่ได้ยินเลยวะมึงเอาของมึงไปเถอะ
ก็เปิดเพลงดิเปิดเพลงดิ เดี๋ยวกูเปิดพอแป๊บนึง
ไม่ได้ยินไม่ใช่โลก
ก็กูปิดเสียงเกมพีบีไว้อะ แป๊บนึงขอใช้ตาเดียวเฮ้ยมาดิก่อนมาดิ
ห้องเดียวอะไร
ห้องที่สามสอง
อะไรนะรองเท้าอ่ะ
เร็วๆสามสอง
ล็อกเลยดิ
เลย
อะไรนะมึงอยู่กับใครนะ มึงเอามีดไว้ไหมน่ะ
เรานี่อะไร หมา
ยาม
แล้วมีดบ้านมันติดได้ไงวะ
ลีลา
โชว์กูดิ
ได้ไอ้เพื่อนเลิฟ
รอกูก่อนรอให้กูหายแรกก่อน แรกคืน
สไนด์เว้ยกูเล่นดันมีดอะมีอะไรวะละอุ้ยอุ้ยแม่งแม่นว่ะ
แตก หัวแตกคืนดีครับอย่างเงี้ยเฮดช็อตคืน
มึงเปิดเชลแท็กมึงไง
ไอ้ก้อนมาหากูดิเรามีฟันพื้นโชว์ดิ ไม่หา เฮ้ยตอกตอกตอก ก้อนมาหากูดิเฮ้ยโดนยิงก็มึงอะ แม่นจังเหรอมึงอะได้ข่าวว่าแม่นเดี๋ยวโดนกูแม่นอะ เดี๋ยวโดนกูแม่นอะเดี๋ยวรู้เรื่อง ไอ้สมควรที่ตายมา รอหน้าแม่งดิ รอหน้าแม่งดิเออได้ข่าวว่าแม่นได้ข่าวว่าแม่น นั่นนาลาเนี่ย <laughs> ก้อนไหนดิ ก้อน ฉันจะบินบินไปดิฉันจะบินบินไปฉันจะบินบินไปบินดิเอามีฟันพื้นมีฟันพื้นมีฟันพื้น ฟันพื้นฟันพื้น แต่ยินนี่เฉยดิแล้วมีฟันอะ อุ้ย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 อะไรมึงทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ผมว่าทำเป็นนะโปเดี๋ยวผมไม่เอาหาเพื่อนผมเดี๋ยวเพื่อนผมด่า ให้เพื่อนมันสะพาน เฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย เฮ้ยแม่งเล่นแฟงแฟงเบรกเยอะ
ชิ ชิอีฟังเบสเจอกูฟังเบสฟังเบส ฟังเบสฟังเบสฟังเบส
มันเสียงแล้วอาการ อาการมันเสียงแล้ว มึงปิดไปที่กูรำคาญนะ มันมายังวะ สบัดเดไซโล สบัดเดไซโล ฮะ มึงหายยังอ่ะ ขึ้นมาได้การตายยังวะ ไหนมันอยู่ไหน ตายยัง